สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับจานจูนะ Channel รถมือสอง by จูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะ เป็น หนึ่งจุดสอง Limited นะครับผม Edition เลยคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะ ราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ห้าพัน ปลายๆครับ ประมาณนี้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือว่าผ่อนยาวๆนะ เจ็ด ปี สี่จุดสามเก้า นะ คันนี้ปี สิบแปด ด้วย บอกเลยว่าดอกเบี้ยถูกนะ แล้วก็มีโปรนะครับ เครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำให้บริการนะครับผม โอเคครับ ก่อนไปรับชมรับฟังนะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม คันนี้นะ โฉมปีสิบแปด ได้โคมไฟ โปรเจคเตอร์นะครับผม มีไฟ daylight ด้วยนะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม นี่ด้านล่างไฟเลี้ยวมีครบเลยนะครับผม สภาพสวยมากนะ คันนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม นี่ แล้วก็เป็นสีดำๆ เป็นตารางตารางแบบนี้นะครับ สภาพสวยมากนะคันนี้ ดูกันชนด้านล่างนะ เขาดีไซน์มาเป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับผม นี่ ไม่มีแตกหักนะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับผม ตัวฝากระโปรงนะครับผม เหลี่ยมสันคมเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับนี่สภาพสวยมากจริงๆนะคันนี้ มาดูตัวล้อนะนี่ โอ้โหบอกเลยว่าล้อแท้เดิมสวยมากนะ ขอบสิบห้า สี่รูนะครับผมได้ดิสเบรกด้วยนะ นี่ยางเป็นโปรเทนซ่านะครับผมของบิสโตนนะ มาดูยาง ยางนี้ดอกเหลือลึกๆนะ วิ่งกันยาวๆเลยทีเดียวนะ ซีรีส์หนึ่งเจ็ดห้าทับ อาร์ สิบห้า นะครับผม ยางทรงสปอร์ตนะครับผม นี่ ให้ดูสวยยิ่งขึ้นนะครับผม ในยางปีสิบแปดนะ ยางแท้เดิมนะครับผม แต่ว่ายางถ้าเกิดดูว่ามันเก่าไปเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆให้นะครับ สภาพสวยๆ อ่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะ ดูเหลี่ยมสันคมนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยมาก กระจกข้างเป็นพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวเป็นสีดำนะนี่ เขาดูทรงโหดูสวยหรูนะ รถ เป็นคล้ายๆมินิคูเปอร์เลยนะครับผมแต่ได้เป็นมิตซูบิชินะ แต่ว่าทรงคล้ายกันเลยนะ สวยมากจริงๆ ดูลายสติกเกอร์ต่างๆนะครับผม คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำสภาพสวยมากเลยนะครับผมแท้ตรงรุ่นแน่นอนนะ ฟิล์มนะ สี่สิบ รอบคันนะครับผม กระจกมอกนะ แท้เดิมทุกคันแน่นอนนะครับ อ่ะ มาดูตัวรถด้านในนะครับผม ตัวรถด้านในนะครับ โอ้โหบอกเลยว่า แต้มสีนะครับจากโรงงาน คิว ซี ยังอยู่อยู่เลยนะครับหัวน็อตนี้ไม่ขยับไม่เคยไขนะครับยางไม่ขาดนะครับ เม็ดอาร์คซิลิโคน ต่างๆนะอยู่ในสภาพเดิมไม่ผุแน่นอนนะครับผม ประตูข้างพลาสติกสวยๆเลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวที่พักแขนนะตรงนี้ก็จะเป็น ลายดำๆนะครับผม นี่ดำเงานะครับผมประตู ปรับกระจก สี่บานเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ควบขี่เป็นออโต้นะครับ สภาพสวยมากลำโพงคู่หน้านะอันนี้ ตัวน็อตนะครับผม น็อตสภาพไม่เคยถูกแกะ น็อตไม่เคยถูกแกะถูกไขเลยนะครับได้น็อตเดิมๆไปใช้แน่นอนนะครับนี่ดูเลยหัวน็อต หัวน็อตสวยมากเลยนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะสภาพเดิมๆสครับเพจ เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพเดิมนะ บอกเลยรถเราไม่มีชน อย่างแน่นอนนะแล้วก็การันตีด้วยถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก็ไม่ตัดต่อตัวรถกับสีเล่มชำรุดสูญหายนะอันนี้เรา ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะผ้าสีดำ ตัดกับสีแดงเป็นลายตะข่ายนะครับผม เบาะสวยนะปรับ หกทิศทางนะเบาะปรับหกทิศทางเบาะไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยนะครับผม สภาพสวยมาก นี่มาดูปุ่มนะครับผมปุ่มฝั่งนี้จะเป็น ปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับผม มีกันถลายกันลื่นนะครับผมพวงมาลัยโอ้โหไฮไลท์เลย พวงมาลัย multifunction นี่ควบคุมฝั่งจอด้านซ้ายนะครับผม นี่แล้วก็ วางอ่าวางรับสายวางสายได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะครับผมแต่ ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมปุ่ม ปุ่ม นี่ครับ Engine Start นะครับเหยียบเบรก start ได้เลยนะกุญแจเป็น keyless แล้ว แล้วไมล์คันนี้นะบอกเลยว่า เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะไมล์แค่สองหมื่นหกเท่านั้น โอ้โหผ่อนห้าพันไปปลายไมล์แค่สองหมื่นหกคุ้มมากเลยนะรถสภาพสวยๆแบบนี้ นี่ดูคอนโซลนี้แบบเงาๆเลยนะครับผมช่องแอร์นะแล้วก็ได้เป็นจอกลางนะ Mitsubishi แท้เลยนะมีกล้องถอยให้นะ แอร์แบบหมุนนะใช้งานง่ายนะครับแค่บิดแค่หมุนแค่นี้เอง นี่ ใช้งานง่ายนะครับผม คอนโซลสวยนะแต่พอดีแสงเข้ากล้องจะซีดๆนิดนึง นี่เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบขั้นบันไดนะครับโอ้โหใช้งานง่ายเลยนะครับแค่ ขยับเกียร์โดยไม่ต้องกดปุ่มนะครับผมแล้วก็มีเบรกมือให้นะครับ ดูเบาะนะครับโอ้โหสภาพสวยมากนะ สีดำตัดกับสีแดง รถเขาน่ารักมากนะแบบประหยัดน้ำมันนะครับผมประมาณยี่สิบสามกิโลลิตรนะครับ สภาพสวยจริงๆนะคันนี้ไฟ อันนี้ต้องสตาร์สตาร์ทรถหรือเปล่าเนาะพลาสติกนะครับถุงพลาสติกมีให้ เนี่ยอะไรที่ว่าเราต้องปรับสภาพแก้ไขให้เราทำให้หมดนะครับผมนี่สวยจริงๆนะคันนี้อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมกระจกแท้เดิมแน่นอนนะ เปิดมาดูด้านในนะครับผม อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนประตูนะครับลำโพงคู่หน้าลำโพงคู่หลังอีกโอ้โห เครื่องเสียงจัดเต็มนะคันนี้ ตัวเบาะนะสภาพสวยนะครับ นี่เข็มขัดนิรภัยสามจุดเบาะผ้าสีดำตัดกับสีแดงสวยมากนะภายในกว้าง บอกเลยภายในกว้างมากนะครับผมนี่ ขับได้โปรขับฟรีเก้าสิบวันนะโปรดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับผมนี่ แม็กเดิมๆสวยมากนะรถคันนี้เขาดีไซน์ออกมา สวยจริงๆนะดูดิพลาสอ่าสติกเกอร์เอยออปชั่นเอยนะลงตัวมากเลยนะคันนี้ ด้านหลังนะครับไฟทับทิมสองดวงสองสองดวงนะครับผม ไฟ ท้ายแท้เดิมแน่นอนครับไม่เคยแกะไม่เคยไข อ่าไม่เคยถอดออกนะครับผมหัวน็อตสภาพเดิม เห็นไหมครับช่องไฟนะครับตัว รอยต่อต่างๆนะสภาพเดิม อันนี้ก็จะเป็นอ่าเอเขาเรียกอะไรหน้าสปอยเลอร์นะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กันสาขาสองบ้างนะครับผมรถเยอะเหมือนกันนะสาขาสอง ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงด้านหลัง ฝากระโปรงด้านหลังอ่ะ มาดูหัวน็อตก่อนเลยนะครับหัวน็อต หัวน็อตไม่ไขนะเม็ดอาร์คสภาพสวย ดูเม็ดอาร์คด้านล่างเม็ดอาร์คด้านบนนะสวยๆเดิมๆแน่นอนนะครับผม มาดูฝั่งขวากันบ้างนะนี่เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับผมหัวน็อตไม่ไข เนี่ยรถสภาพเดิมๆนะผ่อน ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะได้รถไม่เคยโดนชน นี่ไม่เคยโดนชนนะครับผม สีเดิมๆนะครับรถเดิมๆผ่อนเกือบเข้ามอเตอร์ไซค์เลยนะนี่แต่ได้รถสภาพสวยๆไปใช้ ในอ่าเขาเรียกรถ กันแดดกันลมกันฝนบรรทุกคนได้เยอะนะครับผมดู แต้มสีโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะครับ นี่หัวน็อตนะสนิมไม่ขึ้นหัวน็อตสภาพเดิมนะครับผม ภายในกว้างนะด้านหลังเก็บของได้เยอะนะครับแล้วก็เบาะสามารถพับได้สี่สิบ หกสิบนะครับผม พับรับนอนไปได้เลยนะวางของได้เยอะเลยนะครับผมคันนี้ นี่นั่งนั่งได้ประมาณห้าคนนะครับคันนี้ ดูเลยนะครับนั่งประมาณห้าคนนะ แต่ผ่อนเกือบเท่ามอไซค์นะโอ้โหคุ้มยังไงก็คุ้มนะผมว่า อืม ครับผมสี่ล้อดีกว่าสองล้อนะ คันนี้เดี๋ยวมีอ่า ชุดปะยางฉุกเฉินไปให้ด้วยนะคันนี้ สวยมากจริงๆครับผมด้านข้างซ้ายอะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะขวาก็ไม่มีหลังเดิมๆประตูท้ายเดิมนะครับผม ประตูด้านข้างเดิมๆเช่นกันนะครับดู หัวน็อตนะครับ หัวน็อตสวยมาก นี่ครับ ไม่มีรอยไขเลยนะครับผมสครับเพจดู โครเมียม แทบไม่มีรอยเลยนะครับสภาพสวยมากจริงๆนะคันนี้ มาดูด้านหน้ากันอีกนิดหนึ่ง มาดูด้านหน้ากันบ้าง นี่ สภาพ อ่าที่วางแขนนะครับผม โอ้ยหัวนงหัวน็อตบอกเลยใสๆนะครับเนียนๆนะครับ นี่ ผ่อน ห้าพัน ปลายๆนะครับผมได้รถสภาพนี้จะหาได้ที่ไหนอีกนะครับผม ต้องเพชรยนต์เท่านั้นเลยนะรถคัดเกรดคุณภาพเกรด เอ นะครับผม ด้านหน้านะครับดูเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอนนะครับผมดีไซน์มาสวยมากนะผ่อน ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับ อืมเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับผม เปิดฝากระโปรงนะครับ เราต้องเปิดจากด้านในนะครับ นี่มันจะมีที่เปิดฝากระโปรง อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาเปิดตรงนี้ดูนะครับ มันจะมี อ่า นี่สลักครับผมยกขึ้นฝากระโปรงเดี๋ยวขอยกฝาโปรงแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเค มาดูกันนะครับผมหัวน็อต หัวน็อตเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะหัวน็อตสภาพเดิมทุกจุดนะซิลิโคน ซิลิโคนยังไม่แข็งนะครับผม กันความร้อนไม่มีขาดเลยนะครับผมมอกมีให้นะเป็นอาร์คสวยๆนะรูระบายกลมๆไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยนะ นี่ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเล่มสภาพเดิมนะครับเล่มเหมือนเดิมนะครับผมหัวน็อตสนิมไม่กินเลยนะครับ ไฟแท้เดิมแน่นอนแบตเตอรี่ จี เอส นะครับผมใช้งานได้ยาวๆนะครับนี่ เป็นปีหกห้าแบตเตอรี่ปีเดียวนะใช้ได้สองปีเลยนะครับ ตัวคานนะครับผมคาน บอกเลยว่าเม็ดอาร์คสวยๆคานไม่มีรอยโดนชนแน่นอนนะครับผมหัวน็อต หัวน็อตสวยมากนะ หัวน็อตอย่างสวยเลยคานสภาพสวยมากนะคันนี้ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะเป็นตัว limited นะย้ำอีกทีตัว limited ดูเบ้าโช้คนะครับผม โอ้โหสนิมไม่ขึ้นเลยนะครับมีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะคันนี้ กันถลายกันล้อลื่น นะครับ มีให้หมดเลยนะครับผม หัวน็อตฝั่งนี้บ้างนะสนิมไม่มีกินเลยนะสภาพสวยสภาพเดิมแน่นอนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวรถมือสองนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมคันนี้ผมมีแค่คันเดียวนะ มิราจเป็นรุ่น limited มีคันเดียวนะผ่อน ห้าพัน ไปปลายๆเท่านั้นนะครับได้ปี สิบแปด เลยนะไมล์ สองหมื่นหกพัน ไมล์น้อยมากนะครับห้ามพลาดเลยรีบติดต่อเข้ามานะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะผมทิ้งเบอร์ไว้ตรงอ่า ด้านล่างคลิปนะครับผมลูกค้าเปิดดูได้เลยนะมีเบอร์ผมอยู่นะรีบโทรเข้ามา add ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิวคันไหนก็ห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ